หลังจากคืนที่ปีศาจมารบุกโจมตีและการเปิดเผยความจริงของซูจินหลิงบรรยากาศในบ้านของหลี่เหวินเหยาก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดป้าและหลี่ ซือซือยอมรับเรื่องราวทั้งหมดอย่างยากลำบากแต่ความรักและความห่วงใยที่มีต่อวิญญาก็ทำให้พวกเขาพร้อมจะเผชิญหน้ากับอันตรายแต่แล้วเรื่องร้ายก็เกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดในวันรุ่งขึ้นขณะที่เหวินเหยากำลังจะไปมหาวิทยาลัยตามปกติจู่ๆก็มีกลุ่มคนชุดดำสามสี่คนโผล่ออกมาจากมุมตึกพวกเขาไม่ใช่ปีศาจมาในร่างอสูรเหมือนเมื่อคืนแต่เป็นสมุนมาที่แฝงตัวอยู่ในคราบมนุษย์มีวิชาที่เหนือกว่าปีศาจชั้นต่ำมากพวกมันเคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับเงาพุ่งเข้าจับตัวเหวินเหยาอย่างรวดเร็วจินหลิงที่กำลังเดินตามเหวินหยาอยู่ห่างๆเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาพยายามพุ่งเข้าไปช่วยแต่ร่างกายที่อ่อนแรงจากการใช้เคล็ดวิชาหวนคืนดาราและการต่อสู้เมื่อคืนทำให้เขาเคลื่อนไหวได้ช้าลงมากจินหลิงตะโกนสุดเสียงพลังเซียนสีขาวพุ่งออกจากฝ่ามือของเขาหวังจะหยุดรถตู้แต่สมุนมาพวกนั้นมีวิชาสูงกว่าที่เขาคิดพวกมันสร้างเกราะป้องกันตัวเองและเร่งเครื่องรถตู้ออกไปอย่างรวดเร็วจินหลิงวิ่งตามรถตู้ไปสุดกำลังแต่ก็ไม่สามารถตามทันได้รถตู้คันนั้นหายลับไปจากสายตาทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและความสิ้นหวังจินหลิงทรุดตัวลงกับพื้นถนนร่างกายของเขาสั่นเทิมด้วยความอ่อนแอและเจ็บปวดจากการที่ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วเขากำหมัดแน่นเล็บจิกลงไปในเนื้อจนเจ็บแต่ความเจ็บปวดทางกายเทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดในใจที่เห็นคนรักถูกพรากตัวไปต่อหน้าต่อตาเขากลับมาที่บ้านเล่าเหตุการณ์ให้ป้าและสื่อสื่อฟังทั้งสองต่างก็เสียใจและตกใจจนพูดไม่ออกป้าร้องไห้ด้วยความกังวลซือซือพยายามรวบรวมสติ
จินหลิง ได้โปรดช่วยเหวินเหยาด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะต้องตามไปช่วยเหวินเหยาแน่นอน จอมมารสูงสุดมันจะต้องพาเหวินหยากลับไปยังโลกเก่าของข้า
แต่สภาพนายเป็นแบบนี้จะไปสู้กับพวกมันได้ยังไง
จินหลิงหลับตาลงภาพของหลี่อี้เหวินที่สิ้นใจในอ้อมแขนของเขาลอยขึ้นมาอีกครั้งเขาจะไม่มีวันปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเขาจะไม่มีวันยอมให้เหวินเหยาต้องมาตายเพื่อเขาอีก
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามข้าจะต้องใช้เคล็ดวิชาหวนคืนดาราอีกครั้งเพื่อตามไปช่วยเหวินเหยา
สื่อสื่อมองจินหลิงด้วยความสงสารเธอรู้ว่าการใช้เคล็ดวิชานั้นอีกครั้งหมายถึงอะไรจินหลิงจะต้องสูญเสียพลังชีวิตที่เหลืออยู่น้อยนิดไปทั้งหมดเพื่อแลกกับการเดินทางกลับไปสู่โลกเดิมที่เต็มไปด้วยอันตราย
จินหลิง นายจะไม่ไหวเอานะ
จินหลิงมองสื่อสื่อด้วยรอยยิ้มจางๆ
การมีชีวิตอยู่โดยปราศจากเหวินเหยามันก็เหมือนตายไปแล้ว
เขาเดินไปยังจุดที่เคยใช้เคล็ดวิชาหวนคืนดาราในโลกนี้โดยที่ป้ากับซือซือตามไปส่งด้วยจินหลิงรวบรวมพลังเซียนที่เหลืออยู่ทั้งหมดในร่างเส้นผมของเขากลายเป็นสีขาวโพลนทั้งศีรษะผิวหนังซีดเผือดราวกับหิมะดวงตาของเขาเปล่งประกายสีขาวจางๆพลังเซียนอันบริสุทธิ์พวยพุ่งออกมาจากร่างของเขาอีกครั้งจินหลิงหันกลับมามองทั้งสองด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนที่สุด
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะพาเหวินหยากลับมาให้ได้
แล้วเขาก็หันกลับไปร่ายมนต์ต่อประตูมิติแห่งแสงสว่างเปิดออกอีกครั้งจินหลิงก้าวเข้าไปในแสงสว่างนั้นอย่างไม่ลังเลร่างของเขาถูกกลืนกินหายไปในพริบตาทิ้งไว้เพียงแสงสว่างที่ค่อยๆจางหายไปและความเงียบงันที่น่าใจหายป้าและซือซือยืนนิ่งมองไปยังจุดที่จินหลิงเพิ่งจะหายไปความหวังทั้งหมดของพวกเขาตอนนี้อยู่ที่จินหลิงชายหนุ่มผู้เสียสละที่ยอมแลกชีวิตเพื่อคนรักและโลกเก่าที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายกำลังรอเขาอยู่